นี่วันนี้เราจะมาย่างหนูกันนะครับ ย่างสูตรอะไรนะแม่เขาย่างสูตรอะไรนะแม่ สูตรโบราณ นี่ครับมันก็จะมีในส่วนของการก่อไฟย่างหนูนะครับ ซึ่งเป็นถังแกลลอนนะครับ เราจะใช้ถังแกลลอนนะครับผ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงย่าง แล้วก็จะมีสังกะสีปิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เราก่อไฟก็คือ จะมีเขาเรียกอะไรนะแม่ สังกะโพดนี่สังกะโพดจะทำให้หนูหอมนะครับ สังกะโพด ตอนนี้เราอยู่กันบรรยากาศบ้านนา บ้านสวนนะครับ บ้านสวน นะครับ บ้านสวนนะครับ อยู่ที่ ทุ่งนานะครับ อยู่ที่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศบ้านๆชีวิตบ้านนอก นี่ครับบรรยากาศ รับประทานอาหารช่วงมื้อเย็นครับผม แล้วก็กับบรรยากาศ ย่างหนูสูตรโบราณ
เอามาเลยเอาไปให้มันกิน
โดยการใช้ปี๊บนะครับ นี่ ได้ทานใส่ข้าวโพดไปด้วยนะครับ ไฟของเรา
น้าอยากกิน
ต้องตามพ่อใหญ่ชาวลิตจนเปิดพิสดาร
นี่ นี่อยู่ใน
นี่ กับบรรยากาศบ้านนอกนะครับ
เปิดพิสดาร
อยู่บ้านนอก
พ่อใหญ่ชาวลิต
ถ้วยนึงเท่าไหร่ได้กิน
เราก็จะใส่สังกะสี คลุมด้วยนะครับ
ถ้วยร้อยเหรอ แล้วได้ช่วยใช้ช่วยมีประโยชน์เนาะ เดินผ่านเห็นเที่ยวเด้อ
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวไปแจ้งผู้ใหญ่
แจ้งไปใช้